ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
สุดท้ายมันมามันพลิกวิกฤตกันยังไงพ่อ
คือคืออย่างนี้จังหวะหนึ่งพอดีไปรู้จักกับแฟนคนนี้แหละแล้วเขาก็บอกว่าเออแฟนเขาเนี่ยจะให้เช่าโรงแรม
มาเซ้งโรงแรม
บอกเลยโรงแรมอะไรโรงแรมเออจบเลย
เอา ม่านรูดอ่าม่านรูดเหมือนกันแล้วทีนี้เราก็ไปทำกันสองคนพ่อลูก
คือแม่แม่คนปัจจุบัน
ใช่
อ่าเราก็ไปเช่า
ได้โรงแรมด้วยได้แม่ด้วยบอกเลย
เดือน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 สามหมื่น เดือนสามหมื่น
เฮ้ยมันมองใครวะ
เฮ้ยมองใครวะ
บอกแม่พี่บอกแม่
แม่มาเนี่ย
แม่แม่มาพี่
เดือนสามหมื่นใช่ไหมสามหมื่นแล้วก็โอเคมีวันหนึ่ง ไอ้เครื่องซักผ้าพัง เฮ้ยถ้าเครื่องซักผ้าพังเอามาช่วยซักผ้าหน่อยเว้ย
ผมบอกแล้วผมไหวหมดเลย
ซักผ้าเป็นเป็นอ่ามือซักผ้าซักผ้า
ต้อง ก็คือต้องทำอ่ะต้องทำได้อ่ะ
อ่าก็ประมาณห้าหกสิบผืนเนี่ย อ่า
โอ้โหมีถลอกอ่ะ
อ่าซักผ้า
ตอนแรกผมซักประมาณสามสิบผืนก่อนเขาค่อยมายี่สิบผืนทีหลังพี่
อืมแล้วเสร็จแล้วก็ซักไปซักมา
เขาฉลาด
เราก็บอกว่าแท็ก อดทนนะตั้งใจเรียนนะสักวันหนึ่งแท็กก็เรียนมาแท็กก็เรียนจบแล้วก็ไปทำมาหากินนะเสร็จแล้วเราก็มาทำโรงแรมเล็กๆด้วยกันนะเราเช่าเขาอยู่
อ๋อพูดไม่ได้ตอนนู้น
ตอนนู้นละเรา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 อยู่ที่นี่ก็ สิบปีก็มาสัญญาเราก็ไปช่วยเเราก็ไป
ทำของเรา
ทำของเราเล็กๆนะอ่าถ้าครับครับครับ
มีปมไหมพ่อเหมือนกับว่าต้องเลี้ยงให้ดีอะไรอย่างนี้มีไหม
อ่า ก็มี
มีเพราะเขาว่า
คือคือ
มันมันเป็นแรงฮึดจากอะไร
เพราะว่าเขาเคยโดนดูถูก
ก่อนที่จะ
คนอื่น
คนอื่น
จะเลิกแม่ไปเนี่ยแม่เขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเลี้ยงลูกให้ดีนะจะคอยดู
อ่า
อ่าแล้วเราเลี้ยงคนเดียวเขาคิดว่าเราเราเลี้ยงไม่ได้
อ่า
เราก็โอเคไม่เป็นไร เราก็คนเราในเมื่อดูถูก เราก็ต้องพยายาม และอย่างหนึ่งการที่พ่อแม่เลิกกันไม่ใช่เป็นเรื่องความผิดของของของเด็ก
ไม่ใช่ความผิดของเด็ก
เป็นเป็นเป็นความผิดของผู้ใหญ่
ครับ
แต่เราเนี่ย จะต้องดูแลเขา
อย่าให้ผลกระทบไปโดนเขา
ใช่
แล้วคราวนี้มาถึงมาย้อนว่าทำไมผมถึงซื้อรองเท้าเยอะพี่
ทำไม
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่มีตังค์ซื้อ
อืม
เดี๋ยวพวกรองเท้าผ้าใบผมใส่คู่หนึ่งเป็นปีอะพี่
ผู้เดียว
คู่เดียวเป็นปีพอมีตังค์ซื้ออะผมเริ่มซื้อแล้วฟุตบอลเมื่อก่อนผมไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าฟุตบอลนะพี่
อ่า
พอมีตังค์เก็บนิดหน่อยผมซื้อละ
อืม
เมื่อก่อนผมไม่มีตังค์ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ผมอยากได้ ผมก็เก็บตังค์ซื้อ อะไรที่ผมคือตอนนี้ผมที่ซื้อมาเนี่ยคือทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปเมื่อก่อนพี่
แล้วก็ของเล่นอีก
ตอนนี้เราได้มากลับมาของเล่นอีก
ของของเล่นอีกถ้าอยากไป
เพราะเด็กไม่มีของเล่น
ไม่มีของเล่น
ไม่มีของเล่นถ้าอยากจะเล่นของเล่นก็ไปเล่นบ้านข้างๆต้องไปเที่ยวบ้านข้างๆถึงจะ
ต้องไปยืมคนอื่นพี่
ขอยืมเล่นแป๊บหนึ่งก็
ได้เล่น
เออคือแล้วตอนนี้คือเป็นปมของเราพอเป็นปมเสร็จปุ๊บเรามีโอกาสเราทำพี่
คืน
อันนี้อันนี้เราเข้าใจ
แล้วทำไมผมถึงใจใหญ่ผมใจใหญ่เหมือนพ่ออย่างผมอย่างวิลล่าเนี่ยพี่เขาทุ่มหมดหน้าตักเลยนะเขาไม่มีตังค์สักบาทเลยนะ
คือลงหมดอ่ะ
ตอนตอน
ลงหมดแล้วคราวนี้เขาจะทำทำอันเนี้ยตอนเนี้ยเฟสของเขา
ตอนนี้
เขาเขาทำนี้เสร็จปุ๊บเขาจะวางมือแล้วพี่
ครับ
เฟสที่สองที่กำลังจะทำที่จะว่างนี่คือของผมละ ที่ผมจะทำละที่วันที่
อ๋อป้าทำให้ดูแล้วนะมันเริ่มอย่างนี้
ใช่มาเริ่มงี้ตอนนี้ถึงตาผมละที่ไอ้ว่างๆที่เป็นต้นไม้เยอะๆน่ะนั่นคือเฟสสองเตรียมแล้วพี่
อ่าเตรียมเฟสสอง ที่พ่อบอกว่าเลยสระไปจะเป็นสองชั้น
นั่นแหละนั่นแหละ
เป็นอะไรยังไง
เวลามองผ่านซุ้มไปถึงสระปั๊บจะมีอาคารลับด้านหลัง
นั่นแหละ นั่นแหละ
ด้านหลัง
นั่นนั่นเป็นนั่น
เป็นหน้าที่ของมัน
เดินที่ของมัน
ใช่ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวที่ผมทำให้พ่อเขาไม่ได้
อะไร
ฮะ
หลาน
อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้สามสองพี่
มีกติกาไงบ้างครับคุณพ่อ
อะไรยังไง
โอ้โหเยอะ
ภรรยาแม่ของหลานเนี่ย
ตัวนี้ตัวห่วงลูกเลยพี่เห็นอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วผม ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นคนอะไรมากมายแต่ขอให้เป็นคนดีขยัน
สมมติเขาบอกว่าดีแต่เราบอกว่าไม่จะจบยังไง
มานั่งคุยกันละพี่
นั่งคุยกันละ
เวลาผมกลับบ้านเนี่ย ตอนเนี้ย อ่ะแท็กมานั่งคุยกับป้าหน่อยจะมีเวลาคุยกันพี่ว่าวันนี้โอเควันนี้ป้าจะคุยอะไร ผมบอกพ่องบกพร่องอะไรบ้างแล้วป้าบกพร่องอะไรบ้าง
ผมมีเป็นวาระเลยเหรอ
เป็นวาระพี่พี่
ป้าว่าการคบทีละแปดคนมันไม่ work หรอกนะลูก
ไอ้นี่ก็จะสวนทันทีแล้วตอนป้าผมเห็นสิบสองเลยนะ นั่งรถแดงนี่เต็มไปหมดเลย
สมัยสมัยนั้นการจราจรมันไม่ติดขัดเว้ย
เออไม่มีใครเห็น
เออ
ไม่มีใครเห็น
ใช่
ตอนนี้มันติดขัด
ป้าไม่ได้เป็นดารานี่นี่
อ่าใช่
เป็นดาราแล้วไงอ่ะ
คนรู้จักเยอะไง
อ่า
อ๋อ
มันเสื่อมเสีย
อืม
อ๋อ เดี๋ยวผมหามาให้ป้าสองคนเอองั้นโอเค
ก็เป็นคนดี
อืม
ขยัน
สมมุติเรามีลูกสะใภ้
นะฮะ
แล้วปุ๊บ
อืม
ลูกสะใภ้วิ่งมาฟ้องว่า
อืม
ป้า แท็กเจ้าชู้เหลือเกิน
ผมก็บอกคุยนะแท็ก ถ้าทำตัวอย่างเงี้ย ทำตัวเจ้าชู้ใครจะมาเอา
กลัวว่า คิดภาพพ่อมีลูกสาวอ่ะ
ใช่
เอาไหมแท็ค ภรัณยูไหมโอ้เจ้าชู้
เอออ่ะ อืมเขาเขาบอกว่าปะสบายใจได้ ถ้าแท็กตัดสินใจเอาคนนี้นะเรื่องนั้นจะไม่มีเด็ดขาดเขาไม่อยากให้เหมือนตัวเอง
อ่า
เพราะตัวเองเนี่ยมันรู้สึกว่าพ่อแม่ทิ้งกันไง
แม่แม่ อ่าพ่อแม่เลิกกัน
พ่อแม่เลิกกันอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้ตัวเองเป็นเหมือนพ่อ
มีปัญหา
ใช่
แม่
อ่า
เลยเลยเลยผมเป็นคนเลือกเยอะอย่าเรียกว่าชื่อเรียกว่าเลือกเยอะ
อย่างเงี้ย อ่า อ่าอันต่อมาคือเขาจะอยู่กับ
เสียงอ่อยก่อน
คนอย่างนี้ได้ไหม
ตัวฝั่งผู้หญิงนะอ่า
อ่าก็แล้วแต่เขาเขาเขาอยู่ด้วยกันแต่ของป้าก็มี
เออแต่เขาต้องเป็นเลือกหลักเราขอกติกากันเดียว
อ่า
คนดี
คนดีขยันแล้วก็สม่ำเสมอ
สามละสามละสามละเมื่อกี้บอกอันเดียวเอง
สาม
เริ่มเลยไหมพี่อย่าไปเชื่อเขา
สม่ำเสมอด้วยไม่บางคนดีนะแต่ไม่สม่ำเสมออะใช่ไหมคุณคุณ
อย่าไปเชื่อ
ภาคหลังก็เยอะเหมือนกันนะ
คุณดู
เรื่องเลยไหมผมบอกผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
บางคนไม่สม่ำเสมอมาตอนแรกนี่โอ้โหทำคะแนนอะ
ไม่เมื่อกี้ป้าบอกว่า มันแล้วแต่เด็กมันแต่ว่าป้าขอข้อเดียวมันต้องเริ่มขยันด้วย
เห็นไหมพี่เห็นไหมครับพี่ เริ่มออกมาหนึ่งสองสามสี่
สม่ำเสมอด้วย
สวยนะ
สวยสวยสวยไอ้ทางนี้มันเลือกเองแหละ
น่ารักผมหยิกไม่เอาปลาชอบผมตรงแล้วก็คนนี้เขียนคิ้วไม่เอานะ
ไม่ใช่นั้นลิงอันนั้นลิงอันนั้นลิง
ประสบความสำเร็จหรือยังครับ
งาน ยังพี่
ยังหาอยู่
ยังพี่โอ้ คำว่าประสบความสำเร็จผมผมไม่ผมไม่กล้าไม่กล้าตีกรอบว่ามันคืออะไรพี่
เออ
ผมไม่รู้ว่าความสำเร็จมันคืออะไรแต่ว่าผมอยากทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้พี่
อืม
ผมก็เคยคุยกับเขาว่าแท็กแบบอ่าอากงเนี่ยมาจากเมืองจีนนะไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งมีตัวเฉยๆ เสร็จแล้วเนี่ยไม่รู้นะภาษาไทยเรียนหนังสือก็ไม่ได้ แต่เขาสามารถซื้อที่ดิน แต่ผืนไม่ใหญ่ได้ อย่างนั้นป้าปาจะต้องให้ ทำให้ดีกว่าอากง
แล้วแกจะต้องทำให้ดีกว่าป้าป๊า
ป้าปาแค่นั้นเอง
กดดันกูอีก
นี่ไง
แค่นั้น
แท็กบอก
สบายแล้วเรา
สบายแล้วเรา
ผมน่าจะอยู่รุ่นหอบเสื่อมาเลยจะได้ง่ายหน่อย
จบเลยพี่
เออจริง
คือบางอย่างผมก็ให้เขาคิดต่อแค่นั้นเอง
ถ้าสมมุติเราใช้วิธีบังคับอย่างเดียว
นะ
ป้าไม่มีทางอยู่บังคับมันไปตลอดหรอก
ใช่เราก็คิดเออมันมันมันก็จะจำ
เอางี้พี่ดูพี่ลิงเอาตรงๆนะ
อ่ะ
ถ้าผมจะทำเฟสสองอะ ยังไงเขาก็มายังไงเขาแบบปาว่าไม่ดีหรอกเอาอย่างนี้ดีกว่าคอยดูคอยดูคอยดู
คืออย่างนี้ เราเห็นเราเห็นเรารู้อะไรเยอะไง
ไม่เป็นไรถึงวันนั้นผมจะมาสัมภาษณ์อีกที
คอยดู พี่ไอไอโปรตุกีสล้านนาพี่คอยดูมันเป็นยังไง
ว่า ว่าว่าจะแล้วแต่เขาจริงไหม
ถ้าจริงๆป้าถามมาแหละ
เออ
ไม่คือจริงๆแล้วคืออย่างนี้ถ้า
อ่ะจริงๆจริงๆสองจริงๆแล้วนะ
ถ้าหากว่าคุณดู
ป้าเชื่อผมปล่อยวางมั่ง
คือเอ้คุณดูอยู่ในวงการเขาอยู่ในวงการเขาพูดอะไรผมฟัง
มันแบกไว้มันหนัก อืม
แต่ผมอยู่ใน
วงการเหมือนกัน
วงการ วงการเหมือนกันแต่วงการโรงแรมวงการธุรกิจวงการอะไรพวกนี้
ต้องให้เขา
เราต้องฟังหลายๆอย่าง
อื
ใช่ไหมครับและอย่างหนึ่งเราประสบความสำเร็จมาแล้วใช่ไหมฮะเขายังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้เลยใช่ไหมฮะเขาก็ต้องฟังเราอย่างน้อยก็เอ่อตัวเราจะเป็นตัวกรอง
ม
นะฮะ
ที่ดี
ที่ดี
มันเหมือนแต่ละสาขาแต่ละอาชีพมันก็
กองเยอะเลยสิ
ใช่ไหมอ่า
ต่างกัน
ผมชอบอันนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมชมอยู่จะรู้สึกยังไงว่าเฮ้ย ผมว่าพ่อเผด็จการไปว่ะหรือผมว่าพ่อถูกแล้วว่ะ ได้หมดเลยครับ ทุกครอบครัวมันก็จะมีกลไกที่ไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายมันจบที่ว่าอยู่กันอย่างมีความสุขไหม
ใช่ อือฮึ
ชีวิตไปต่อได้ไหม
อือ
มีอนาคตที่ดีไหมก็มีแล้วก็ยังมีความสุขด้วย
อือ
ครับพี่เหรอ
ใช่ไหม
ครับผม
อ่า
อีกสามปีจะเห็นพ่อโดนมัดติดกับเสาอยู่ ไอ้นี่บอกเอาตามนี้ไม่ต้องไปฟัง พ่อ
อ่า
เออก็คือเป็นพ่อพ่อลูกหนุ่มมีความสุข
โอเคโอเค น่ารักน่ารัก ไม่ว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรแล้วยังสามารถทำกิจกรรมกับครอบครัวได้เกิดเป็นงานเกิดเป็นอะไรก็ได้แต่ผมว่ามันกำลังสร้างความสัมพันธ์ที่บางทีมันต้องต้องสร้างไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรโตแล้วไม่รู้จักแล้วไม่เป็นไรมันต้องค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆเพราะอายุมันเปลี่ยนความคิดมันก็เปลี่ยนไป
ครับ
ใช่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 
เรื่อยๆ ผมว่าไม่แน่อีกสามปีพ่อเขาอาจจะใจดีก็ได้
จริงเหรอพี่
เออป้าเข้าใจแท็กแล้วว่าแท็กเก่ง ป้าเชื่อแท็กหมดเลยก็ได้ไม่แน่ไม่
ไม่ก็ไม่แน่
ใช่ใช่
แน่ไม่แน่
ไม่แน่
ใช่ใช่
วันหนึ่งมันทำได้ขึ้นมาอ้าวกลับมาบริหาร
อ่า เกิดมันทำแล้วดีกว่าเราด้วย
อ่าถูก
อ่าก็ต้องยอมมัน
อ่า
สักพักอีกนิดนึงป้าบอกแล้วอย่าเชื่อป้าบอกแล้วเป็นอย่างที่ป้าพูดก็จบแล้วมาเอ้ยเดี๋ยวโดนพี่ก็โดนนะพี่
โอเคขอบคุณป้ามากครับขอบคุณน้องแท็ก
ครับผม
ขอบคุณ
ด้วยนะครับ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ผมสวัสดีครับ
มากครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณโครงการนี้ด้วยนะครับโครงการบ้านข้างวัดน่ารักมากทีเดียวนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับและแน่นอนขอบคุณแอร์เอเชียไทยแลนด์ครับมาเที่ยวเชียงใหม่ได้อย่างสะดวกสบายปลอดภัย
ครับผม ครับผม
นะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณ
ขอบคุณ
พ่อ
ครับสวัสดี
พ่อลูกคร
มากพี่สวัสดี
ครับ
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 ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เอาไว้มานอน
อ่า
มาใครล่ะ
มาเนาะ
มาเมียสิเอาไอ้นี่